วู้ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' vs Flexi นะ เป็น mod Flexi ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็น mod ที่น้องแนะนำมานะฮะ พี่ตัวอะไรพี่ไม่รู้จักจริงๆนะสำหรับใครที่รู้จักตัวนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะครับนะ เฮ้ยเขา ที่ลิ้นเขาถือไอ้นี่ด้วยนะ Among Us อะตัว Suspect ใช่ไหม ไอตัวสีแดงอะ Among Us ตัวสีแดงอะ Imposter ว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเจ๋ง มาเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่พลด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยตอนรีโมท เอ้ย เอาว่ะ ระดับเราแล้วนะ ไม่ต้องเล่น easy ไม่เล่น normal นะ เรามาลุย hard กันเลย ซึ่งในเพลงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เพลง Noche เหรอ ใช่ป่าวะ ด้านซ้ายอ่ะ แล้วก็ Desierto แล้วก็ Globetrotter เฮ้ย เอาจริงๆพี่อ่านไม่ออกว่ะ อ่านไม่ออกจริงๆ ขอโทษนะทุกคนอ่ะเราไปกันเลยดีกว่านะ เฮ้ย มีในเรื่องด้วย เฮ้ย สวัสดี ฉันได้ยินมามากเลยนะเกี่ยวกับเธอแล้วก็แฟนของเธอ ยินดีที่ได้รู้จัก เบบสกอตเบ ฮะ rap battle เหรอ เฮ้ย ฉันว่าฉันเริ่มสนิมเกาะแล้ว แต่ว่าฉันก็จะลองดูนะ แม่ ลุยกันเถอะ เฮ้ย เอาว่ะ เนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆเฮ้ย จากข้างหลังอะไรไปเต็มไปหมดเลย <laughs> เพลงอย่างแฮ เอ้ย ตัวละครข้างหลังน่ารักดีนะ ฉากข้างหลังก็เจ๋งดี เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย มาดิครับ อ่ะอ่ะไออ่ะเอะ เอ้ย เอาว่ะ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้โหดอยู่นะ ไปเล่นไป แต่ได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะ เพลงที่หนึ่งก็ผ่านมาแล้วนะครับ เอาละเรา warm up กันไปแล้ว เรามาเริ่มลุยจังหวะต่อไปกันเลย ปั๊บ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 ฮะช้าไปเหรอ ฉันจะพยายาม ตามไม่ทันนะ บีบีบาวาสกิบิดิ
Three, two,
เฮ้ยเอาว่ะ boyfriend เราเก่าจัด เออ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  วู้ โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอาอ่ะ เอ้ยวู้ เอะ <laughs> เอ้ยเอาอ่ะ What? โอ้ย มา เอ้ย โหดจัด เอ้ยเอาว่ะ ตัวละครข้างหลังทั้ง4ตัวผมโคตรคุ้นเลยมันมาจากเรื่องอะไรนะหรือจากเกมอะไรนะ ถ้าน้องๆคนไหนรู้ช่วยพิมพ์บอกพี่ด้วยนะครับ เราลุยกันต่อนะว้าว แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลย พระอาทิตย์ดูเหมือนกันเลยจะตกนะเราไปใต้หลังคาเถอะเพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้ข้างใน เอ้ยเปลี่ยนฉากแน่เลยว่ะ เข้ามาในตึกป่ะ เข้ามาในบ้านแล้วชัวร์ เอ้ย เฮ้ยมีใส่หมวกด้วยว่ะ ฮาโลวีนปาร์ตี้หรือเปล่านี่ เอ้ย บอยเบสตู เอ้ย boyfriend ขนลุกว่ะ boyfriend กลัววู้เอ้ย ไม่ต้องห่วงรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังจับตาดูเราอยู่นะ เฮ้ยทุกคนเห็นฉากด้านหลังป่ะ มีทั้งปีศาจเลมอนนะมีมิกุด้วยนะมีเฮกด้วยนะ แล้วมีฮาร์ดี้ด้วยเฮ้ยมีหลายตัวเลย เจ๋งว่ะ เฮ้ยเอาเถอะหน้า boyfriend อย่ามาทำเป็นตื่นเวทีเลยตอนนี้ บีบีสกีปะสกูดูปะสปีบู เฮ้ยเอาว่ะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีตอนนี้และโลกคือเวทีของเราและทุกๆคนคือผู้ชมของเรา ได้เวลาโชว์แล้ว
3, 2, 1, go!
วู้ เอ้ยมอดด้านซ้ายสุดผมยังไม่เคยเล่นเลยไอตัวที่ฉากอยู่ด้านหลังเนี่ย <gasps> What โอเค โอ้ยมีจุดพูด้วย เอาว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยโหดจัด มีแบบปาร์ตี้นะเรียกทุกคนมารวมโอ้ย เอ้ยผมเห็นแล้วด้านซ้ายสุดมันเป็นไอ้นี่นี่ว่ะวิตตี้อ่ะ <laughs> ไอหัวระเบิด โอ้โห ปวดนิ้วแล้วไม่นะ เฮ้ยเอาว่ะ เจ๊ะเจ๊ะจะเจ๊ะจะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ <laughs> โอ้ โอ้ยยากยากยาก มา come on โหดไปไหนเนี่ย มาเตรียมนิ้วล็อก อ๋อ โอ้ย โอ้ ยได้อยู่ได้อยู่มา โอ้ยโหดจัด โอ้ย โอ้ย เมื่อไหร่เพลงจะจบปวดนิ้วแล้ว โอ้ย โอ้ มา เออ เอ้ยเอาว่ะ วู้ โอ้ย ปวดนิ้วจะเป่งเลย พลาดไป120ตัว เอานะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ mod vs Flexi นะครับ ขอบคุณน้องมากเลยนะครับที่แนะนำ mod นี้เข้ามานะครับก็เล่นโหมดฮาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านในครั้งแรกครั้งเดียวนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะครับแล้วก็การสนับสนุนที่ผ่านมาเนี่ยฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับอย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่มี mod อะไรที่อยากให้พี่เล่นนะฮะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปไหนก็ได้นะครับพี่สัญญาว่าพี่จะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยล่ะครับ เหมือนอย่างที่ผ่านมานะสังเกตดูได้เลยพี่ไล่ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆมาเป็น100เมนต์พี่ก็ตอบเป็น100เมนต์เผลอๆตอบเป็นพันเมนต์ให้ด้วยแถมให้ด้วย <laughs> เอามา ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าครับผมเอาล่ะบ๊ายบายครับทุกคน Peace วู้ โอ้ย เมื่อไหร่เพลงจะจบปวดนิ้วแล้ว